ด่วนมาแน่แล้วรอบนี้ลมหนาวจากจีน ชุดแรกถึงไทยพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วิพรลุงยาชัยทาง Facebook วันอังคารที่ 7 ตุลาคมในช่วงเที่ยง วันนี้จะพามาดูและติดตามเส้นทางฝนและลมหนาวที่จ่อเข้ามาแล้ว รวมถึงประกาศกรมอุตุในเรื่องของพายุแมตโม จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะคะ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของพายุแมตโมนะคะ แมตโมไม่ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยก็จริง แต่ผลกระทบจากการอ่อนกำลังลง และกระจายกลุ่มเซลล์ฝน เข้าสู่บริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยทางตอนบนอย่างภาคเหนืออีสานทางตอนบน และดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้แรงทำให้ด้านรับลมมรสุมภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ได้รับอิทธิพลทางอ้อมทำให้มีฝนฟ้าคะนองและตกหนักบางพื้นที่ ไต้ฝุ่นแมตโมได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงแมตโมและอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนนะครับอยู่บริเวณมณฑลกวางซีประเทศจีน หลังจากนั้น 13:06 ตุลาคมเมื่อวานนี้โซนร้อนแมตโมเคลื่อนเข้าปกคลุมเมืองหลังเซินประเทศเวียดนามทางตอนบน หลังจากเคลื่อนตัวแล้วนะครับก็จะค่อยๆเคลื่อนตัวไปที่บริเวณพื้นที่ประเทศจีนทางตอนใต้อีกก็อ่อนกำลังลงเรื่อยๆนะครับอย่างรวดเร็วเนื่องจากมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมในช่วงระยะเวลาดังกล่าว ในด้านของพายุโซนร้อนแมตโม ค่อยๆอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับ อย่างรวดเร็วเนื่องจากมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่เสริมลงมาปกคลุมในวันนี้ 7 ตุลาคมพายุไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยแต่จากอิทธิพลของพายุแมตโมจะส่งผลทำให้ในวันนี้ 7 ตุลาคมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ไทยตอนบนมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือภาคอีสานด้านรับลมมรสุมของภาคตะวันออกขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มรวมถึงพื้นที่น้ำท่วมขังคลื่นลมทะเลอันดามันทางตอนบนมีกำลังปานกลางคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตรชาวเรือขอให้ระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนนะคะแมตโมดึงลมหนาวลงมาเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่ก็จะกระจายในด้านของความชื้นเข้ามาได้บ้างนะครับบริเวณภาคเหนืออีสานทางตอนบน หลังจากกระจายความชื้นเข้ามาหลังพายุอ่อนกำลังลงก็จะดันในด้านของแนวร่องมรสุมลงฝั่งล่างภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคอีสานทางตอนล่างและบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนบนแนวร่องฝนก็จะขยับลงไปเรื่อยๆนะครับจากอิทธิพลดังกล่าวจะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานโดยเฉพาะทางตอนบนหลังจากพายุเคลื่อนตัวและอ่อนกำลังลงก็จะมีอากาศเย็นแผ่วๆเข้ามาในตอนเช้าสัมผัสได้กับหมอกสัมผัสได้กับอากาศเย็นแผ่วๆและอุณหภูมิลดลงเล็กน้อยในช่วงนี้ และจะเสริมลงมาอีกจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่จะแผ่ลงมาปกคลุม โดยเฉพาะ 15 ตุลาคม จนถึง 20 ตุลาคมเป็นลักษณะของการแผ่เสริม จะดันบริเวณเส้นความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นเส้นไอโซบาร์ลงมาทำให้รู้สึกเย็นแผ่วๆเข้ามา ก่อนที่จะมีอากาศเย็นแผ่วๆ ก็จะเริ่มมีลมกระโชกเข้ามานะครับ บริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อน ลมจะไม่แรงมากนักนะครับ เพราะเป็นลมหนาวแรกของปี 2568 แต่อากาศจะยังไม่หนาวนะครับ ในช่วงแรกอากาศจะเย็น พอได้สัมผัสจะเป็นลมวีวีเข้ามาก่อนนะครับ อาจจะมีลมกระโชกเข้ามาบ้าง ในช่วงที่ 15-16 ตุลาคม ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของอีสานนะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดนครพนม สกลนคร มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น อุดรธานีนะครับ บริเวณพื้นที่ดังกล่าว ก็จะเป็นพื้นที่แรกที่จะได้รับในด้านของลมกระโชกเข้ามา ต่อที่อุบลราชธานี ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ รวมถึงศรีสะเกษนะครับ บุรีรัมย์ ก็จะมีลมกระโชกเข้ามานะครับ แต่ลมกระโชกรอบนี้จะยังคงไม่แรงมากนักนะครับ แต่ก็พอได้สัมผัสว่ามีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุม แล้วฝนจะหมดเมื่อไหร่ ลักษณะของฝนก็ยังคงมีตกเช่นนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ แต่ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนก็จะค่อยๆห่างออกไปเรื่อยๆ จากแนวร่องมรสุมจะค่อยๆขยับลงมาเรื่อยๆ ยกเว้นถ้ามีในด้านของพายุเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ ในด้านของแนวร่องมรสุมอาจจะดีดตัวสวิงตัวกลับขึ้นมา แต่ก็เป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับ เพราะในด้านของแนวร่องมรสุมจะเริ่มขยับลงไปถาวรบริเวณพื้นที่ฝั่งล่างแล้วนะครับ อย่างภาคใต้ รวมถึงภาคตะวันออกและภาคกลางทางตอนล่าง จะค่อยๆขยับลงไปเรื่อยๆนะครับ ตามแนวของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดลงมาปกคลุมหรือลมหนาวนั่นเองนะครับ แต่ยังไม่ได้มีอากาศหนาวนะครับในช่วงนี้แอดมินจะบอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะเกิดดราม่าว่าทำไมในด้านของมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมทำไมยังไม่มีอากาศหนาวในด้านของมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมก็จะค่อยๆมาบล็อกอากาศนะครับไล่ความชื้นลงฝั่งล่างฝั่งบนในด้านของความชื้นก็จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับดังนั้นก็จะมีอากาศเย็นเข้ามาและมีหมอกเข้ามานะครับเดี๋ยวมินจะพาไปเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝนนะครับ7 ตุลาคมจะเริ่มจาก 11 นาฬิกาแม่สอด 0.6 มิลลิเมตรพบพระ 1 อุ้มผาง 1.2 ลานสัก 3.3 ทองผาภูมิ 2.5 ไซโยก 1.6 คลองตะเกลา 3.3 สอยดาว 1.6 ระยอง 1.7 แกลง 1.2 จันทบุรี 2.1 ตราด 3.5 โนนดินแดง 4 ตาพระยา 2.3 ขุขันธ์ 1.5 กันทรลักษ์ 1 พาน 6.5 เชียงราย 3 บ้านแม่อายหลวง 1.6 ท่าขี้เหล็ก 3.5 พะเยา 3 เชียงคำ 2.7 ปัว 2 15 นาฬิกา 7 ตุลาคม ฝนเน้นบริเวณพื้นที่ เชียงใหม่ 2 เชียงราย 4.7 ท่าขี้เหล็ก 2 งาว 1.3 ปัว 1.8 อุ้มผาง 5.6 นครสวรรค์ 4.3 ทองผาภูมิ 5 พระนครศรีอยุธยา 3.6 กรุงเทพมหานคร 2.1 สวนผึ้ง 4.4 หัวหิน 3.3 สุราษฎร์ธานี 6 สระแก้ว 4.5 ระยอง 3.3 จันทบุรี 1.2 นครราชสีมา 2.2 สุรินทร์ 5.2 ขอนแก่น 1.7 เลย 2.3 ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 7-8 ตุลาคม 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ซึ่งนะครับในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน พื้นที่ที่อาจจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ จะเน้นภาคอีสาน ภาคตะวันออก โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม จันทบุรี และจังหวัดตราดนะครับ ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ให้มีกำลังแรงขึ้น ภาคเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ส่วนมากจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 33-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ และนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศา และสูงสุด 32-34 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ส่วนมากกาญจนบุรี นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 33-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ตกหนักบางพื้นที่นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา และสูงสุด 28-33 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนร้อยละ 60 อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศา และสูงสุด 29-32 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ส่วนมากสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 32-36 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ 30 ส่วนมากระนอง พังงา ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศา และสูงสุด 32-34 องศา ตั้งแต่พังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่ภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร โดยการประกาศแจ้งเตือน ในเรื่องของการเฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก จากกรมอุตุนิยมวิทยา จากอิทธิพลของพายุแมตโมนะครับ ในวันนี้ 7 ตุลาคม เฝ้าระวังบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน และจังหวัดแพร่นะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ